สวัสดีค่ะ จะแบ่งปันเรื่องอะไรนะคะ เอาเรื่องการเงินดีกว่าทุกคนนะ วิธีการดึงดูดเงินนะคะ ในยุคสมัยนี้นะคะทำอย่างไรเนาะ พี่จะมานะ พาให้ทุกคนค่ะ ขายสบู่ไปด้วยกันค่ะทุกคนคะเออนะ เคล็ดลับในการนะ มีใครบ้างนะคะ ที่กำลังมองหาช่องทางหาเงินเนี่ยตัวช่วยดึงดูดเงินให้กับทุกคนค่ะนะ ดียังไงในการขายของออนไลน์ค่ะ ในการขายสบู่ล้างหน้า การที่เราดูแลผิวหน้าผิวกายของเราเนี่ย มันดีหม่องใด พวกเจ้าคิดเบื้องทั้งสี่เด้อจ้าพี่น้อง ทุกบ้านทุกหลัง เขาใช้สบู่ล้างหน้ากันอยู่แล้ว เจ้าคิดเป็นคนหนึ่งที่เริ่มต้นตัดสินใจที่จะเรียนรู้แล้วก็ลงมือทำ เจ้าก็สิได้เงินจ้าพี่น้อง สำหรับใครนะที่กำลังมองหาช่องทางที่แบบให้ได้เงินมากกว่าหลักแสนขึ้นไป ยันหลักล้านนะ ใครอยากมีรายได้ตั้งแต่หลักพันขึ้นไป สองพัน สามพัน ต่อวัน มาทางนี้นะคะ พี่จะแนะนำให้ ก่อนที่เรานะจะมาขายสบู่นะ เราสมมติว่าเราไม่มีเงินเนี่ย เราจะไปดึงดูดเงินมาจากไหนมาลงทุน มาขายสบู่ล้างหน้ากับพี่นะคะ อันนี้ เอาเนื้องานตัวเองล้วนๆค่ะ เพราะว่าพี่ไปให้ความรู้สาธารณะเรียบร้อยแล้ว นะ อันดับแรกค่ะ ถ้าหากว่าคุณอยากทำกับพี่จริงๆนะ ลงทุนเท่าไหร่ถึงจะมาขายสินค้ากับนิดได้นะ แค่คุณมีเงินแค่นะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาท กับค่าส่งก็สามารถขายด้วยกันได้เลยค่ะ นะ พี่เคยใช้สบู่มากกว่าหกก้อน แล้วมันใส่ดีอีหลีจ้ะ ตอนนี้พี่เพิ่งเริ่มต้นใช้แค่สองวัน นะ ผิวหน้าก็ยังไม่ดีเท่าไหร่ แต่ไม่มาโนแน่นอน ถ้าคุณไปส่องไปได้เลย พี่แบ่งปันทุกสิ่งทุกอย่าง คุณเอาเคล็ดลับที่พี่แบ่งปันไปใช้ได้เลย เกิดผลลัพธ์แล้วมาทำด้วยกัน ยกตัวอย่างเช่น วันนี้ คุณเป็นคนหนึ่งไหมที่เลี้ยงลูกอยู่บ้าน คุณทำงานประจำ คุณค้าขาย เอากรณีคนที่มีหนี้นะ คนที่ไม่มีรายได้เยอะขึ้น มีรายได้น้อย คนที่แบบ อยากปลดหนี้ แล้วก็ อยากดึงดูดเงินบนโลกออนไลน์ มาขายสบู่ล้างหน้าด้วยกัน ไปขายแบรนด์อื่นก็ได้ แต่วันนี้เรามาเอาแบรนด์ตัวเองโดยโดยตรงนะคะทุกคน ใครที่อยากทำกับพี่นิดนะ เงินที่มีอยู่อะนะ สมมติว่าสามีให้ทุกวันใช่ไหม ให้เรา ขอโทษเขาก่อน เปลี่ยนความคิดก่อน จากที่เราเคยบอกว่าเงินหายาก เงินไม่มี มีแต่รายจ่าย ให้เราเปลี่ยนใหม่ว่า ต่อไปนี้นะ เงินหาง่าย ได้ได้มาบ่อย ฉันหาเงินเก่ง ฉันเก็บเงินเก่ง ฉันสามารถลงทุนและต่อยอดให้ฉันมีเงินหมื่นเงินแสนเงินล้านได้ แล้วคุณก็เก็บเงินทุกวันนะ สมมติว่าสามี ให้เงินคุณเท่าไหร่ ก็แบ่งเก็บวันละยี่สิบสามสิบ ตั้งเป้าเอาว่า ร้อยเจ็ดสิบบาทเนี่ย กี่วันเราถึงจะเก็บได้ พอเก็บเงินได้ร้อยเจ็ดสิบบาท คุณก็มาติดตัดสินใจ พี่อยากไม่อยากให้คุณไปยืมใครมาเลยค่ะ ให้คุณเก็บเงินด้วยตัวเอง หรือให้คุณไปหารับจ้างอะไรก็ได้นะ ให้เงินได้ร้อยเจ็ดสิบบาทมา หรือคุณมีเงินเยอะอยู่แล้ว คุณรวยอยู่แล้ว ให้คุณเอาเงินส่วนหนึ่งที่คุณมีเนี่ยนะ ไม่ดูถูกใครอยู่แล้ว เพราะเราก็เป็นคนที่นะ ไม่ได้มีค่ะนะ แต่เราก็อยากจะให้ทุกคนได้มีเงินเยอะๆไปด้วยกัน ในวันหนึ่งเราจะเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน แล้วก็ช่วยกันทำนะ อ่ะ หนึ่งเลย พี่ต้องการคนที่รักนี่ด้วยด้วยหัวใจอย่างจริงใจ พี่ก็จะรักทุกคนเช่นกันนะ ไม่รักไม่ได้มาแบ่งกันนะ แล้วเราก็เก็บเงินไว้นะ ขอบอธิษฐานก่อน ทุกครั้งที่เราจะเก็บเงินเนี่ย ขอบคุณนะ รักนะ อยู่ตรงนี้นะ ไม่ต้องไปไหนนะ ฉันจะเก็บไว้เอาไว้ซื้อสบู่ เอาไว้ใช้ เอาไว้ขาย ทำให้เรามีรายได้เยอะขึ้นในขณะที่เลี้ยงลูกนะ พี่มาขายของออนไลน์พี่ก็คิดแบบนี้แหละ แต่ก่อนไม่เรียนรู้เรื่องของวิธีคิดแบบนี้ด้วยซ้ำ รู้แต่ว่าอยากใช้อยากขายก็ลงทุนทำเลย ลุยเลย ไม่เก่งไม่รู้อะไรเลยค่ะ แต่แบรนด์แต่ละแบรนด์เขาจะสอน สอนให้เราทำแบบนี้แบบนี้ แต่เขาไม่ได้มาสอนวิธีคิดแบบนี้นะ แต่การเรียนรู้วิธีคิดอะมันถูกต้องแล้วนะ ถูกต้องไม่พอ ถูกใจตัวเองก็ต้องถูกใจคนอื่นด้วยนะ แล้วก็คิดดีพูดดีทำดี ไม่รู้แม่ว่ายังไม่ได้ใช้เน็ต แล้วก็เก็บไว้ทุกวัน แล้วก็ตัดสินใจมาทำกับพี่นะ หรือไปทำคนอื่นก็ได้ เปิดบิลเท่าไหร่ เปิดบิลเจ็ดร้อย พอลงทุนใช้ดีเห็นผล คุณค่อยมาเปิดบิลค่ะ สิบก้อนเจ็ดร้อยสามสิบ ได้กำไรสี่ร้อย สี่ร้อยเจ็ดสิบเลยนะ เนี่ยนะ ลงทุนไม่เยอะเลยค่ะ แล้วคุณก็ค่อยสะสมลงทุนเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ แต่พี่ต้องการนะ คนที่มาเป็น dealer เคียงข้างพี่ค่ะนะ ตั้งแต่นะ สองร้อยคนขึ้นไป มีคอร์สให้เรียนรู้สร้างตัวตนไปด้วยกัน คุณพร้อมลุยไหม สองร้อยคนนี้เยอะมาก มากเลยนะ มาช่วยกัน สงสัยต้องวันหนึ่งต้องทำเหมือนครูบาอาจารย์แหละ ถ้าเยอะขนาดนี้นะ พี่ทำสำเร็จนะ เราต้องไปเช่าสัมมนานะคะ เพื่อไปแบบเทรนจิตกันอะบอกตัวเองค่ะว่าฉันทำได้ ฉันมีสมองเงินล้าน ฉันหาเงินเก่ง ฉันเก็บเงินเก่ง ฉันขายดี ฉันขายปัง ฉันขายหมด ลงทุนเท่าไหร่ฉันก็ขายหมดค่ะ ให้เราคิดแบบนี้ แล้วที่สำคัญ คุณไม่ต้องสต็อกของก็ได้ คุณแค่มีหน้าที่สั่งซื้อสั่งใช้ ใช้ดีเห็นผลก็ไปหาออเดอร์มา แล้วก็เอาทุนมาให้พี่นิด เอากำไรเก็บไว้อย่างนี้ก็ได้ แต่บอกเลยในวันข้างหน้า ทุกคนที่จะมาทำกับเราในช่อง YouTube นี้ที่ใครตัดสินใจจะมาทำนะ ถ้าสั่งของมาพร้อมกันเยอะๆ ยกตัวอย่างเช่น หนึ่งหมื่น ก้อนขึ้นไป ของต้องรอผลิต ถ้าโอนเงินมาสั่งซื้อสั่งจอง พี่จะส่งตัว test ให้ทุกคนเลยค่ะ ส่งตัว test ให้ทุกคนที่สั่ง แต่ถ้าล็อตต่อไปนะ ที่คุณจะสั่งจองกันเท่านั้นเท่านี้เนี่ยนะ มันจะเป็นแบบ แบบกล่องแล้วอะนะ จะมีกล่องให้ด้วย เราต้องไปเซ็นสัญญาสั่งผลิต ใครที่อยากทำธุรกิจร่วมกัน อยากมาเป็น partner นะ ก็ลองเรียนรู้นะคะ ลงทุนเท่าไหร่ได้กำไรเท่าไหร่ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง สมมติคุณตัดสินใจเป็น dealer ใช่ไหมคะ ลงทุนนะ หนึ่งหมื่นก้อนค่ะ สี่แสนห้าได้กำไรค่ะ นะ ล้านกว่า ถ้าใจคุณคิดว่าคุณขายของสต็อกหมดนะ แต่พี่ไม่อยากให้คุณทำอย่างนั้น แต่อยากจะให้ทุกคนเนี่ยลองขายดูก่อน ขายจนเก่ง จนมาหนึ่งร้อยก้อน สองร้อยก้อน มั่นใจก่อนนะ ขายในรูปแบบนี้ไปก่อนนะ ช่วยกัน แล้วค่อยสต็อกของเยอะๆ ถ้าเรายังขายไม่เก่งไม่ต้องสต็อกของเยอะค่ะ พี่ไม่ให้ทุกคนสต็อกแน่นอนค่ะนะ พี่อยากจะให้ทุกคนที่มาทำกับพี่น่ะนะ ขายค่อยๆขายเป็น ขายปังไปเรื่อยๆ ลองวัดใจตัวเองว่าเราจะมีความอดทนรอกับผลลัพธ์ หรืออยู่ได้นานไหม ไม่อยากให้ทุกคนเอาเงินมาลงตู้มแล้วก็แบบบ่นว่ามันสต็อกเยอะขายไม่หมดแบบนี้ไม่เอาค่ะ อยากให้ทุกคนค่อยๆทำค่อยๆไปนะคะ นะ ลงทุนเริ่มต้น สิบก้อน ห้าสิบก้อน สามสิบก้อน ร้อยก้อน สองร้อยก้อนดูก่อน ถ้าสองร้อยก้อนหมด ไม่ว่าสต็อกเป็นพันเป็นหมื่นคุณก็หมด ใจคุณต้องใหญ่ก่อนนะ คุณต้องขยายกระถางความคิดหัวใจคุณก่อน ถ้าใจไม่ใหญ่ สต็อกเท่าไหร่ก็ไม่หมด แต่สต็อกมันจะหมดก็ต่อเมื่อใจคุณกล้า กล้าคิดกล้าทำ กล้าบอกต่อกล้าขายให้คนนั้นคนนี้ เราถึงจะได้ตังเข้ามาบ้านเรา ไม่โทษใครอะ โทษตัวเองที่ไม่ลงมือทำไม่ตัดสินใจสักที เจอกันแล้วก็ตัดสินใจทำ อย่าคิดหน้าคิดหลังเนาะ พี่ขายของออนไลน์มาเชื่อไหม คุณจะปรึกษาแฟนคุณก่อนก็ได้ นะ ปรึกษาแฟนคุณก่อนก็ได้ก่อนจะมาทำ ถ้าคุณยังไม่เชื่อใจในพี่นิดนะ ถ้าคุณเชื่อถือเชื่อใจพี่นิดแล้วก็ลองทำเลยค่ะ เชื่อไหมพี่นิดอะนะ เห็นเพื่อนทำ มีปัญหาใบหน้าก็สั่งครีมมาใช้เลยค่ะ ไม่ปรึกษาแฟนเลยค่ะ คิดเองทำเองค่ะ วันนี้ ถ้าเราไม่คิดเองทำเอง เราไม่รู้ เราไม่ลงมือทำสักที เราจะรู้ข้อผิดพลาดของตัวเองไหมอะ แล้วเราจะแก้ไขปัญหาให้ตัวเองได้ไหม ไม่มีทาง ถ้าเราอยากเป็นคนสำเร็จ เราต้องกล้าคิดกล้าทำ ถ้าอยากเป็นคนล้มเหลว เราต้องไปปรึกษาคนนั้นปรึกษาคนนี้ค่ะ เดี๋ยวคนนั้นคนนี้พ่อแม่ก็บอกไม่ให้ทำอยู่แล้วนะ เราไม่ปรึกษาใคร ถ้าคุณอยากปรึกษาเขาก็ปรึกษาคนที่เขาไม่ทำเขาก็ไม่เห็นด้วยอยู่ดี เราต้องปรึกษาเราต้องมี partner คนที่เขาทำมาก่อน คนที่เขาเคยขายดีขายปังมาก่อนอย่างพี่นี่เนี่ยนะก็พอเป็นไอดอลให้คุณได้ ฉันสต็อกร้อยฉันก็ขายหมดร้อยสต็อกห้าสิบก็ขายหมดนะขายดีมีเงินเหลือกินเหลือเก็บ แล้วเราจะบอกเสมอว่าอย่าใช้เงินเกินตัวนะคะ หาได้หมื่น แบ่งเก็บเพื่ออนาคตด้วย เราจะแบ่งปันเสมอ แต่ก่อนเราไม่รู้แบบเรื่องนี้มีตัวแทนบางคนน้องมันก็อยากทำด้วยนาน สอนมันไม่เป็นด้วยซ้ำบางทีเบื่อเบื่อก็ไม่สอนมันด้วยเออมึงจะทำก็ทำมึงไม่ทำก็แล้วไปอย่างเงี้ย มีนะอดีตที่ผ่านมาเป็นแบบนั้นนะ น้องมันก็อยากทำกับเรา มันอยากอยู่กับเรานานๆอยากเป็น แต่เราก็สอนเขาไม่เก่งนะตอนนั้น แต่ก่อนคือมีโมเมนต์ที่แบบว่าเอ้ยมึงทำเอาแต่เงินอะนะ ทุกวันนี้รู้แล้วค่ะ ไม่เอาไม่เป็นแบบนั้นแล้วค่ะนะพี่ถึงจะบอกทุกคนว่าอย่าทำเพราะหวังผลอยากได้เงินอย่างเดียว พอเขามาเป็นตัวแทนเราอะ จริงๆแล้วทุกคนติดตามพี่เนี่ยทุกวันทุกวันทุกคนก็จะเก่งแล้วล่ะ คนจะกล้าคิดกล้าทำแล้วล่ะ แต่ตอนสมัยที่พี่นิดยังไม่เก่งอ่ะ สอนคนก็ไม่เป็น มีคนที่น้องเขาอยากจะมาเป็นตัวแทน น้องมันอยู่ในซอยเนี่ย มันมาอุดหนุนของเราตลอด ไม่ใช่เราไม่รักมันนะเออ เราก็รักมัน แต่บางทีตอนนั้นกูก็สอนพวกมึงไม่เก่งเหมือนกันก็ไม่เป็นเหมือนกัน อืม คนเราอ่ะ ถ้าไม่ผ่านจุดที่เราไม่รู้อ่ะ มันก็ไม่รู้วันนี้หรอก ก็ไม่สามารถมาบอกต่อได้หรอกว่าเอ้ยทำแบบนี้มันดีทำแบบนี้มันไม่ดีอย่าทำก็ให้จริงใจซื่อสัตย์ต่อกันนั่นแหละนะ ใส่ใจกันแล้วกันรักกันเหมือนเป็นพี่เหมือนน้องเออมันไม่เป็นก็สอนมันจับมือทำอย่างเงี้ย เคยเป็นไหมล่ะบางทีลูกค้าไม่เข้าร้านอย่างเงี้ยนะ เราก็ต้องใช้ความเชื่อแล้วล่ะนะถ้าอยากให้ลูกค้าเข้าร้านเรา ไปแล้วนะคะทุกคน ถ้าใครที่สนใจนะ อยากจะขายสบู่ล้างหน้ากับพี่ก็ยินดีต้อนรับค่ะนะลองเอาไปใช้ดู ใช้ดีเห็นผลก็มาขายน้ำกันนะจ๊ะพี่น้องนะ ไม่ทิ้งไม่เทใครสักคน ถ้าคุณติดตามพี่มามากพอสมควรว่าพี่ให้ความรู้ดีมากนะ <laughs> นะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่วยเหลือผู้คนไปด้วยกัน ผลบุญนั้นจะตกที่คุณนั่นแหละนะ เราแชร์เรื่องร้ายๆ เรื่องราวลบๆมาทั้งชีวิตแล้ว ลองแชร์อะไรดีๆช่วยเหลือสังคมดูนะ คุณลองคิดบวกแบบนี้ ต่อไปคุณต่อให้คุณไม่มาขายของออนไลน์คุณก็มีเงินเหลือเก็บอ่ะ การเงินคุณจะดีขึ้น ถ้าคุณได้ทำงานประจำ ไปเลยจ้าบ๊ายบาย ขอบคุณหลายๆด้วยจ้า ฝากไว้ในอ้อมจิตอ้อมใจด้วยจ้าพี่น้อง